สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอคอนโดในเมืองตกแต่งพร้อมอยู่ ราคาไม่ถึงล้านค่ะ ขนาดห้อง 29 ตารางเมตร ชั้น 6 มีลิฟต์ด้วยนะคะ ขายในราคาสุดคุ้มเพียง 789,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะซื้อไว้อยู่หรือปล่อยเช่าก็คุ้มค่ะ ภายในห้องตกแต่งแบ่งโซนเป็นสัดส่วนอย่างลงตัว สะอาด สะอ้าน สะดวกสบายเหมาะแก่การพักผ่อน ฟรีอุปกรณ์ในห้องอย่างครบครันค่ะ มีทีวีระบบดิจิตอล ตู้เย็น 2 ประตู ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า ประตูดิจิตอลดอร์ล็อก โซฟา โต๊ะรับแขก โต๊ะรับประทานอาหาร ชุดเครื่องนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะอ่านหนังสือ เคาน์เตอร์บิวท์อิน แอร์ และเครื่องทำน้ำอุ่น เข้าออกได้หลายทางค่ะ ใกล้โรงเรียนสารสาสน์ แม็คโคร บิ๊กซีเอ็กตร้า บิ๊กซีดอนจั่น โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ สนใจนัดชมล่วงหน้าตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ